สวัสดีครับทุกคน วันนี้เป็นวันดีนะครับ วันที่ 9 เดือน 9 9 กันยายน 2565 วันนี้ขอโอกาสเปิดช่องนำเสนอนะครับ การท่องเที่ยวต่างๆ ถ้าหากใครได้รับชมแล้วนะครับ มีข้อติชมยังไงก็แจ้งมาได้นะครับ และฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรายการต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวนสาธารณะหนองพะแล ตั้งอยู่ตำบลทุ่งยั้ง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ บรรยากาศยามเช้า สวนสาธารณะหนองพะแลนะครับ เรามาเดินออกกำลังกาย วิ่งเพื่อสุขภาพหรือว่าปั่นจักรยานก็ได้ครับ ระยะทางโดยรอบนะครับประมาณ 1,600 เมตร จุดนี้จะเป็นร้านจำหน่ายอาหารปลา อาหารตามสั่งครับ ช่วงบ่ายๆวันอาทิตย์นะครับ จะมีตลาดนัดหรือว่าถนนคนเดินหนองพะแล มีดนตรีขับกล่อมมีสินค้ามาจำหน่ายมากมาย ทั้งของกินของใช้นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดลานออกกำลังกายนะครับ เต้นแอโรบิกในช่วงเย็น จุดนี้เป็นสนามฟุตซอลนะครับ ซึ่งบางครั้งก็ใช้แข่งขันด้วย จุดนี้เป็นร้านกาแฟฮันแน่ แล้วก็มีบริการสระว่ายน้ำระบบเกลือด้วยนะครับ สามารถมาใช้บริการกันได้ สวนสาธารณะหนองพะแล เป็นสถานที่ใช้จัดงานลอยกระทง แต่เนื่องจากสถานการณ์ ระบาดของโรคโควิดนะครับทำให้ งดการจัดงานไป ปี 2565 นี้ คาดว่าจะกลับมาจัดงานได้อีกครั้ง จุดนี้เมื่อก่อนมีแพอาหารให้บริการนะครับ แต่ปัจจุบัน ไม่มีแล้ว มีห้องน้ำให้บริการ2แห่งนะครับ ตรงนี้จะมีปลามากเลยนะครับจำนวนมากเลย วันนี้เรามาให้อาหารปลากันนะครับ สามารถมาให้อาหารปลาได้ จุดนี้เป็นร้านกาแฟนะครับ ลูกแอดมี เปิดบริการประมาณ 10 โมงเช้านะครับ ตอนเช้าจะมีพระภิกษุครับบิณฑบาตนะครับ สามารถ ทำบุญตักบาตรกันได้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม และพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ